ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบตัวIoT sensor สำหรับเช็คไฟฟ้าดับ นะครับ แต่ตัวนี้ ก็ ต้องมีฐานชาร์จในตัวนะครับ เพราะว่า ถ้าไฟดับแล้วอุปกรณ์เราก็ดับ มันก็จะไม่สามารถแจ้งเตือนได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเข้านะครับ ก็จะเป็น นะครับนี่คือชาร์จถ่าน นะครับ ตัวนี้ก็จะไปต่อ กับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่ไฟออกมาที่เราจะไปจับ นะครับ แต่ตัวนี้ผม ทดสอบด้วยปลั๊กเดียวกัน นะครับ ก็คือถ้ามีไฟมานะครับมันก็จะมาขับรีเลย์ตัวนี้เป็นหน้าสวิตช์ให้เรา นี่ถ้าไฟมันไม่ดับ นี่ถ้าไฟดับนะครับ ถ้าไฟมานะครับ เราก็จะใช้ตัว ไฟ 220 นะครับ มาขับรีเลย์เพื่อเป็นสวิตช์ให้เรา ก็ชาร์จถ่านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไฟตรงนี้ดับ แล้วก็แบตเราไม่มี มันก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ โอเค นี่วิธีการใช้งานเลยนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะติด เรา config Wi-Fi เลยครับ เริ่มตั้งแต่แรก นี่ก็เหมาะกับไป มอนิเตอร์ห้อง Data Center นะครับ หรือว่าที่เราต้องการ ป้องกันไฟดับแล้วมันจะส่งผลเสียหายนะครับ อย่างเช่นฟาร์มกุ้งหรือฟาร์มเลี้ยงอะไรของเราก็ได้ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ connect ไปที่ SSID ก็คือ IoT SOS PWD นะครับ ก็คือ power down นะครับ sensor power down จะขึ้นหน้าให้เรา config Wi-Fi จากนั้นเราก็เลือก SSID ที่เราจะให้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้เข้าไปเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือก Wi-Fi ที่บ้านผมนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ กด save นะครับ ถ้าบอร์ดเซนเซอร์เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ ไฟสีฟ้ามันจะดับนะครับ ถ้าไฟสีฟ้าไม่ดับแสดงเราอาจจะใส่ password ผิด ใส่นั่นนี่ผิด แล้วก็ถอดปลั๊กเสียบใหม่นี่ไฟดับแล้วนะครับ ก็คือบอร์ดเราสามารถเชื่อมกับ Wi-Fi ได้แล้วออนไลน์แล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ IoT SPC นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนอีเมลไว้เผื่อบางทีเราลืมรหัสผ่านนะครับ อันนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ นี่ก็ ผมก็สร้าง site นะครับ site ก็คือเป็นกลุ่มของอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นว่าเราจะมีหลายพื้นที่ไงอำเภอเมืองอำเภอกะทู้อำเภอถลาง หรือว่าเลือกเป็น site เป็นจังหวัด จากนั้นเราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ สแกน QR code นะครับ ที่ข้างกล่องอุปกรณ์ โอเค นี่เมื่อกี้ชื่ออะไรแล้วนะ 798 798 นี่ครับ ตัวนี้เขา alarm อยู่เพราะว่าเห็นนะครับ อันนี้เพราะว่าไฟดับนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟมา ก็คือ no alarm ก็คือสถานะปกตินะครับ เราสามารถดู Data Log ได้นะครับมาเกิด alarm เมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับผม สามารถตั้ง trigger ได้ว่าเมื่อเซนเซอร์เนี่ยครับ detect alarm เนี่ยเราจะให้ trigger ไปยัง IoT controller หรือว่าจะส่งเข้า Line หรือส่งเข้าอีเมล หรือสามารถใช้ HTTP GET เพื่อไป trigger ในระบบของลูกค้าได้นะครับ ก็คือไป integrate ต่อยอดได้นะครับ โอเค นี่ทีนี้เดี๋ยวผมจำลองไฟดับนะครับ ดูที่ Mobile Application ของเรานะครับ นะครับ เกิด alarm เกิดขึ้น ทีนี้ผมลองกรณีที่ลูกค้ามี1ซอสก็คือถ้าไฟมันดับไฟแหล่งจ่ายตัวนี้มันก็จะไม่มีด้วยถูกไหมครับ อ่ะโอเคมี no alarm ก่อนนะครับ โอเคสมมติว่าไฟดับแต่ผมต้องถอดทีละเส้นนะครับ โอเคอันนี้ไฟที่เลี้ยงบอร์ดไม่มีเลยครับ ตัวนี้ใช้แบตที่ถ่าน จากนั้นจริงๆมันดับพร้อมกันนะครับ ก็คือไม่มีไฟแต่เราสามารถส่งสัญญาณได้อยู่อันนี้ผมแยกชุดนะนะครับ นี่คือไฟจ่ายสำหรับชุดชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็คือชุดเซ็นเซอร์นะครับ นี่คือเราใช้แบตเตอรี่โอเคนะครับผมครับ